การดำเนินงานของกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ระหว่างเดือนกันยายนถึงตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม งานปฐมนิเทศผู้รับทุนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และงานเสวนาประสบการณ์และข้อสังเกตจากการติดตามและประเมินผลโครงการ โดยมีผู้ทรงคุณวุฒิที่มีความเชี่ยวชาญมาร่วมแบ่งปันข้อมูล ปัญหา อุปสรรค และแนวทางแก้ไข อีกทั้งข้อเสนอแนะเพื่อให้การดำเนินโครงการของผู้รับทุนประสบความสำเร็จ ภาคีเครือข่ายหลายภาคส่วนเข้าร่วมงานประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อขับเคลื่อนแผนพัฒนาด้านการพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ระยะที่หนึ่งพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กระทรวงวัฒนธรรมและกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ผนึกพลังหนุนเสริมกลไกสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ในระดับประเทศเพื่อให้ประชาชนมีทักษะรู้เท่าทันสื่อและให้ความรู้ขยายผลสร้างนวัตกรในการผลิตชิ้นงานปลอดภัยและสร้างสรรค์ออกสู่สาธารณะโดยมีนายอิทธิพลคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมรองประธานกรรมการกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์เป็นประธานกล่าวเปิดงานสำนักงานกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ร่วมกับคณะอนุกรรมการเกี่ยวกับการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนจัดงานประชุมรับฟังความคิดเห็นเรื่องแนวทางและหลักเกณฑ์การจัดสรรทุนสำหรับปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที เอ็ม เอฟ Public Hearing Grant for Change สองพันยี่สิบเอ็ด กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์เปิดรับฟังความคิดเห็นจากทุกภาคส่วนให้ประชาชนได้เสนอแนะแนวทางเพื่อให้ทางกองทุนนำข้อเสนอแนะที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมไปจัดทำหลักเกณฑ์พิจารณาการให้ทุนโดยมีดอกเตอร์ยุพาทวีวัฒนกิจบวรปลัดกระทรวงวัฒนธรรมประธานอนุกรรมการบริหารกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์เป็นประธานกล่าวเปิดงานพร้อมด้วยผู้ทรงคุณวุฒิและผู้บริหารกองทุน ที เอ็ม เอฟ Power Fusion กองทุนสร้างสรรค์สื่อ สื่อสร้างสรรค์สังคม เวทีส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนใน ห้า ภูมิภาค ครั้งที่ หนึ่ง ภาคเหนือ จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อขยายเครือข่ายการทำงานด้านสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ ด้านการรู้เท่าทันสื่อ สารสนเทศ และดิจิทัล ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญในการเผยแพร่ความรู้และแนวคิดด้านสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ เปิดพื้นที่สร้างการมีส่วนร่วม รับฟังความคิดเห็น เพื่อสร้างกระบวนการทำงาน และผลักดันให้เกิดการพัฒนานิเวศสื่อที่ปลอดภัยและสร้างสรรค์ ภายในงานมีเยาวชน นักเรียน นักศึกษา และประชาชนผู้สนใจเข้าร่วมกิจกรรม และทั้งหมดนี้คือการดำเนินงานเพื่อขยายภาคีเครือข่ายการทำงาน ด้านสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์อย่างต่อเนื่อง